ดูดวงชาวราศีกรกฎ ช่วงนี้ระวังหน่อย คนผีแอบดูอยู่ ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้ตกตำแหน่งดาบสองไขว้ ครับผมในโชคชะตาท่านต้องคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบ ครับคนผีแอบดูอยู่เปรียบเสมือนคนก็คือคน ผีก็คือผี ผีแอบดูท่านอยู่นะผมเพราะฉะนั้นท่านต้องระวังครับการปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาสำคัญมากในดวงชะตาของชาวราศีกรกฎ ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาอัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม ตกตำแหน่งหนึ่งดาบ แต่ผมต้องคิดพินิจไตร่ตรองต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาด เด็ดเดี่ยวห้าวหาญอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มนะสองเหรียญมันเกิดขึ้นในโชคชะตานะครับใครบางคนเข้ามากลั่นแกล้งยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีสิ่งเหล่านี้จะย้อนกลับคืนไป เขาเรียกว่าสะท้อนกลับ นะผมด้วยบุญกุศลวาสนาถือดาบตั้งขึ้นตกตำแหน่งจัตติก นะครับเห็นไพ่ไหม ตกตำแหน่งจัตติกกฎบ้านกฎเมืองกฎสวรรค์กฎนรกกฎโลกแห่งวิญญาณดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาที่ไหน ยังเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ดวงชะตานี้ยังตกตำแหน่งการต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีนะผมท่านหนึ่งท่านฟังหมอซันอยู่ ต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้มีดดาบปักลงมาเต็มตัว กระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้า มันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตา นะปิดหูปิดตาทำอะไรไม่ได้เลยครับอยากจะหนีไปให้ไกลสุดขอบฟ้าก็ไปไม่ได้ ครับดวงชะตานี้ตกตำแหน่งลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันอย่างสุขสมสมหวังดังใจหมายถามว่าโชคชะตานี้เป็นยังไงบอกได้เลยช่วงชะตานี้ให้ระวัง ครับผมหมอซันเขาทำนายว่าชาวราศีกรกฎ ช่วงชะตานี้ให้ระวังครับคนผีแอบดูอยู่นะผมแอบดูอะไรกลัวท่านรวย กลัวท่านเป็นเศรษฐี กลัวท่านเป็นอภิมาเศรษฐีนะผมมาประยองเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาเหรียญใหญ่เริ่มตกตำแหน่งในดวงชะตา นับด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่ตกตำแหน่ง Eight of Pentacles นะผม โชคชะตาเตรียมตัวรับทรัพย์รวยโชคเทวดาส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม นับเด็กน้อยจะนำพาถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่ เทพเทวดาฟ้าดินส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่ ดวงชะตานี้ตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมาย ให้วางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันให้พัฒนาอย่างก้าวโดดแปรไม้เท้าตกตำแหน่งในดวงชะตา ให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา พระราชาส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาที่ไหนเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตาของชาวราศีกรกฎตกตำแหน่งที่ดีแล้ว นะครับผมจะนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา The Magic เที่ยวสายยานทวยเทพนำพาซึ่งความประสมเร็จจะได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นนะครับผมสายยานทวยเทพนะครับผมองค์พ่อพระพิฆเนศพระแม่วาเทวีพระแม่ลักษมีพระแม่มารียามาสายยานทวยเทพ ครับ The World บังเกิดขึ้นในโชคชะตา ส่งมอบดวงแก้วมณีดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์ นกน้อยนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนามันถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน The Sun บังเกิดปักธงรอเตรียมตัวซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด เพราะฉะนั้นดวงชะตานี้ท่านจะได้รับถ้วยทอง นะผมโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายหลากหลายอาชีพดวงชะตานี้ตกตำแหน่งไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันสุขสมสมหวังดังใจหมายสี่ไม้เท้าเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นขอทำนายว่าชาวราศีกรกฎช่วงนี้ให้ระวังหน่อยคนผีแอบดูอยู่ ด้วยบุญกุศลวาสนาครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker ครับท้ายคลิปรับฟังต่อกันยาวๆครับ
ดวงชะตาชาวราศีกรกฎประจำเดือนนี้ เดือนนี้สำหรับชาวราศีกรกฎถือเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยพลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลง ที่ค่อยๆ หลั่งไหลเข้ามาในชีวิต ดั่งคลื่นในท้องทะเลที่ค่อยๆ เซาะแซะไปมา สร้างรูปแบบใหม่ให้กับชายหาด ชาวราศีกรกฎจะพบว่าตัวเองกำลังเผชิญกับความท้าทายที่ต้องใช้ทั้งสัญชาตญาณที่แข็งแกร่ง และการปรับตัวที่ยืดหยุ่น บรรยากาศโดยรวมของเดือนนี้มีลักษณะคล้ายกับการอยู่ในบ้านที่คุ้นเคย แต่มีของใหม่ๆเข้ามาเติมเต็มให้ชีวิตมีสีสันมากขึ้น ความรู้สึกปลอดภัยที่เป็นเอกลักษณ์ของราศีกรกฎจะได้รับการเสริมแรงจากพลังงานบวกที่ค่อยๆเติบโตขึ้นทำให้คุณมีความมั่นใจในการตัดสินใจมากขึ้นกว่าเดือนที่ผ่านมา ด้านการงาน เดือนนี้เป็นช่วงที่ชาวราศีกรกฎจะได้สัมผัสกับโอกาสใหม่ๆในสายงาน ดุจการที่นักสำรวจได้ค้นพบเส้นทางลับที่นำไปสู่ดินแดนอันอุดมสมบูรณ์ หากคุณเป็นพนักงาน คุณอาจพบว่าหัวหน้าเริ่มมอบหมายงานสำคัญให้มากขึ้น หรือได้รับเชิญให้เข้าร่วมโปรเจกต์ที่มีผลกระทบต่อบริษัทในระดับสูง สำหรับผู้ที่ทำงานด้านการดูแลและบริการ เช่น พยาบาล นักสังคมสงเคราะห์ หรือครูอาจารย์ เดือนนี้จะเป็นช่วงที่ได้รับการยอมรับจากผู้อื่นอย่างชัดเจน ความเอาใจใส่และการดูแลที่คุณมอบให้ จะได้รับการตอบแทนด้วยความรักและความเคารพจากคนรอบข้าง ตัวอย่างเช่น หากคุณเป็นนักออกแบบ คุณอาจได้รับโอกาสในการนำเสนอแนวคิดใหม่ ที่เกิดจากสัญชาตญาณและความเข้าใจในอารมณ์ของผู้คน ผลงานที่ออกมาจะมีเอกลักษณ์ และสามารถสร้างความประทับใจให้กับผู้ที่พบเห็นได้ อย่างไรก็ตาม คุณระวังเรื่องการทำงานเป็นทีม ช่วงกลางเดือนอาจมีความเข้าใจผิดเล็กน้อยกับเพื่อนร่วมงาน เนื่องจากคุณมีแนวโน้มที่จะตัดสินใจตามอารมณ์มากกว่าเหตุผล การหยุดพักสักครู่เพื่อรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น จะช่วยให้การทำงานราบรื่นมากขึ้น สำหรับนักธุรกิจที่เป็นชาวราศีกรกฎ เดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะสมกับการขยายฐานลูกค้า หรือเปิดสาขาใหม่ โดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการบริการส่วนบุคคล การดูแลสุขภาพ หรือสินค้าที่ใช้ในครัวเรือน การลงทุนในช่วงนี้จะเห็นผลตอบแทนที่ดีในระยะยาว ด้านการเงิน ด้านการเงินของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้ เปรียบเสมือนสระน้ำใสที่ค่อยๆ เติมเต็มไปด้วยน้ำใหม่ แม้จะไม่มีเงินก้อนใหญ่ไหลเข้ามาในครั้งเดียว แต่รายได้จะมีเสถียรภาพมากขึ้น และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเป็นลำดับ การออมเงินในช่วงนี้จะเป็นไปอย่างราบรื่น เนื่องจากคุณมีความรู้สึกปลอดภัยทางด้านอารมณ์ ที่ทำให้ไม่จำเป็นต้องใช้จ่ายเพื่อระบายความเครียด หรือหาความสุขชั่วคราว แทนที่จะซื้อของที่ไม่จำเป็น คุณจะหันมาให้ความสำคัญกับการสร้างมูลค่า และประโยชน์ระยะยาว หากคุณเป็นคนที่ชอบการลงทุน เดือนนี้เหมาะสมกับการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำถึงปานกลาง เช่น กองทุนรวมที่มีนโยบายการลงทุนหลากหลาย หรือการซื้อหุ้นของบริษัทที่มีผลประกอบการมั่นคง หลีกเลี่ยงการเสี่ยงมากเกินไป เนื่องจากความไม่แน่นอนอาจทำให้คุณเครียด และส่งผลกระทบต่อการนอนหลับ ตัวอย่างที่น่าสนใจคือ หากคุณเป็นคนที่ชอบทำอาหารหรือขนม คุณอาจพบว่าการแบ่งปันผลงานให้เพื่อนและญาติ กลายเป็นโอกาสในการหารายได้เสริม การเปิดร้านอาหารเล็กๆ หรือรับจัดเลี้ยงแบบเรียบง่าย อาจเป็นจุดเริ่มต้นของธุรกิจใหม่ที่ประสบความสำเร็จ การจัดการหนี้สินในเดือนนี้ควรทำอย่างระมัดระวังและมีแผน หากมีหนี้บัตรเครดิต ให้พยายามจ่ายเกินกว่าขั้นต่ำเพื่อลดภาระดอกเบี้ย การเจรจาเงื่อนไขการชำระใหม่กับเจ้าหนี้อาจเป็นไปได้ดี เนื่องจากคุณจะมีความสามารถในการสื่อสารที่สร้างความเข้าใจและความไว้วางใจ ด้านความรักสำหรับคนโสด ชาวราศีกรกฎที่ยังโสด จะพบว่าเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมกับการเปิดใจ และพบเจอกับคนใหม่ๆ ดุจการที่ดอกไม้ที่ได้รับแสงแดดและน้ำฝนอย่างพอเหมาะ ค่อยๆ เบิกบานและส่งกลิ่นหอมที่ดึงดูดผีเสื้อมาบินมาเยือน โอกาสในการพบเจอคนพิเศษจะมาผ่านกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับศิลปะ ดนตรี การทำอาหาร หรือการจิตอาสา หากคุณเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือ การไปงานเปิดตัวหนังสือหรือเข้าร่วมชมรมการอ่าน อาจเป็นโอกาสในการพบเจอกับคนที่มีความสนใจคล้ายคลึงกัน ลักษณะของคนที่เหมาะสมกับคุณในช่วงนี้จะเป็นคนที่มีความเข้าใจ และให้ความสำคัญกับอารมณ์ความรู้สึก ไม่ใช่คนที่พูดจาผงผางหรือไม่มีความละเอียดอ่อน ตัวอย่างเช่น คุณอาจพบเจอกับคนที่ทำงานด้านการศึกษา การแพทย์ หรืองานศิลปะที่มีความเข้าใจในการดูแล และการให้ความสำคัญกับรายละเอียด การเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ในเดือนนี้ ควรเป็นไปอย่างค่อยๆ เป็นค่อยๆไป ไม่ต้องรีบร้อน ให้เวลากับการเรียนรู้และทำความเข้าใจกัน การเดทควรเป็นกิจกรรมที่สบายๆ เช่น ไปกินอาหารที่ร้านเล็กๆ ที่มีบรรยากาศอบอุ่น หรือเดินเล่นในสวนสาธารณะในช่วงเย็น สำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวราศีกรกฎที่มีคู่ชีวิตแล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงที่ความสัมพันธ์เข้าสู่ระยะที่ลึกซึ้ง และมีความหมายมากขึ้น ดุจการที่ต้นไม้ที่ปลูกมานานเริ่มออกผลไม้ที่หวานฉ่ำและมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ หากคุณกำลังคิดเรื่องการแต่งงาน การมั่น หรือการย้ายเข้าอยู่ด้วยกัน เดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะสมกับการคุยกันเรื่องอนาคตอย่างจริงจัง ครูของคุณจะเข้าใจและให้การสนับสนุนในทุกการตัดสินใจ แม้อาจมีข้อกังวลบางประการ ก็สามารถหาทางออกร่วมกันได้ การสื่อสารในความสัมพันธ์จะราบรื่นมากขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความรู้สึกและอารมณ์ คุณและคู่ชีวิตจะมีความเข้าใจกันมากขึ้นเรื่อยๆ การแสดงออกถึงความรักและความห่วงใยจะเป็นไปอย่างธรรมชาติ ไม่ถูกบังคับหรือแกล้งทำ อย่างไรก็ตาม ควรระวังเรื่องการครอบงำหรือการดูแลมากเกินไป ชาวราศีกรกฎมีแนวโน้มที่จะอยากปกป้องคนที่รักจนเกินขอบเขต การให้อิสระและพื้นที่ส่วนตัวแก่คู่ชีวิต จะช่วยให้ความสัมพันธ์มีสมดุลและยั่งยืน ตัวอย่างกิจกรรมที่จะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์เช่น การทำอาหารร่วมกันที่บ้าน การตกแต่งบ้านหรือสวน หรือการวางแผนการเดินทางไปเที่ยวสถานที่ที่มีธรรมชาติ และบรรยากาศอบอุ่น คำแนะนำเพิ่มเติม เดือนนี้ควรให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพจิตและอารมณ์ การได้อยู่กับธรรมชาติหรือทำกิจกรรมที่ทำให้รู้สึกสงบ เช่น การเดินเล่นริมทะเล การอ่านหนังสือ หรือการฟังเพลงเบาๆ จะช่วยให้คุณมีพลังงานที่ดีในการรับมือกับความท้าทายต่างๆ การให้ความสำคัญกับครอบครัวและเพื่อนสนิท จะนำมาซึ่งความสุขและโอกาสใหม่ๆ ที่ไม่คาดคิด ชาวราศีกรกฎควรใช้ช่วงเวลานี้ในการสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงและยั่งยืน เนื่องจากคนรอบข้างจะเป็นแหล่งพลังงานบวกที่สำคัญสำหรับการเติบโตในอนาคต โดยสรุปแล้ว เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความหวัง และโอกาสสำหรับชาวราศีกรกฎ ทั้งในด้านการงาน การเงินและความรัก ความสามารถในการดูแลและให้ความสำคัญกับรายละเอียด จะเป็นจุดแข็งที่นำมาซึ่งความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต